นี่โอ้จังกึ่งครับหมาน
บอกบอกก็นั่นเสียก็เลยกลับมาเอาปืนไปไม่เลย
มันหมานครับผมตอกนี่ครับ ตอกเดียวตอกเดียว มันนี่ ยังได้เอา
ไปมองแล้วครับไปมองแล้ว เอาเตรียมตัวเข้า
ไปหาหนูกันครับมันนี่ไม้ได้บุญนี่
ไม้ บ้านบ้านโพ้นบ้านโน่นครับบ้านโน่น
นู่น
บ้านโน้นบ้านกอกครับ
บ้านโน่นบ้านกอก
กอกไหน
กอกได้บุญนี่ไปลุยครับผม มันหมานครับมันนี่บ่วงสามร้อยคือเก่า
พ่อบ่ล่ะ
เด้อเสียไปแล้ว
เยอะบ่เนาะ ปล่อยบ่เนาะบ่วงสองร้อยสามร้อยเนาะ
ไปครับ มื้อนี้เลาะหลายครับครับผม ว่าแม่นเอาบุญค้นหาหนู คุณกระบะสองคันครับหาหนู ไปหม่องใดก็มีแต่คนหาหนูครับผม
ปากแดงเสือหมานด้วยเนี่ย
หนูปากแดง เสียมันปะ
เบอร์กันตาด้วยเนี่ย
ไปครับ
มาเสือใช้เสือหมานครับ
เสียมันไปลุยครับผม แจกอาวุธ ขอเช่าเถียงไงเด้อมื้อนี้ ถึงบ่คนละร้อยบ่ ครับผม จากบวงหลายๆก็หายไปหลายเติบเลยแหละ
อันนั้นไหม ลูกไหม
ไปลุยกันครับผมมันมันมื้อนี้
เจ้าหมายเจ้าไปใส่ มาแบ่งนะ
เรื่องมาอยู่ในถุงแดง
นี่โอ้หน่อยโพดหนูทองขาวตัวนี้
เจ้ น้อยกว่าของทางนี้ชมตัวนี้
อันแรกแหกมันบ่ <laughs> อันแรกแหกมันจัดไปแล้วครับ
เขามาใส่อ่ะมันล่ม
อืม
มันบ่ออก
มื้อนี้ดิ
มันนี่มันออก
มื้อนี้ก็ล่มมือกัน
ของแท้ครับนักล่าหนูซิ่ง
เว้นวรรคสิ่ง ครับ ไปครับผมมื้อนี้ใส่หนูกัน ค้นหาหนูว่ามันเอาบุญครับ ไอ้เบ็ด ไหน หนูหลายบ่ไหมนี่ ทางหลายครับแต่หนูหลายบ่บุบ่รู้ หนูซิ่ง ครับผมหมาน มื้อนี้ขี่รถหาหนูประมาณเกือบร้อยโลครับผม หาหมองใส่ ไปลุยครับ ใส่ไปหาหกลังแล้วล่ะเดี๋ยวมาแรงตอนยามก็มาเบิ่งกันครับผม ว่าจะเป็นยังไงว่าสิหมานหรือเปล่า อ้ายอ้ายมาเอาหนูให้น้องแน่ <laughs> บ่วงเป็นร้อยหนูน้อยหนึ่งตัว
ขาบ่
<laughs> ใส่สอบกันเลยมันต้น
ใช่สอบจ้ะ
ครับบ่วงเป็นรอยหนูน้อยหนึ่งตัวครับผม มันบ่ทันออกเลยจังได ใส่ไปทั้งบ่วงเลยบ่
คือต้องผองจะได้หมัดตัว
เด้อ ครับผมหมานมาแล้วหนึ่งแต้ม เขาว่า เห็นชาวบ้านแถวนี้ว่า เขามาจึงอยู่สามมือแล้วครับ มือนี้เฮาเป็นมือที่สี่
ไม่เหมือนมันเหมือนตัวบ่
น่าจะบ่เหลือเลยแหละ ตัวนี้น่าจะเป็นหนูหลง <laughs> โอ้ ตายละ หนูหลงครับหนูหลง
ก็ตายไว้แท้ ยัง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 
ครับผม มาอีกหนึ่งแต้มแล้วครับผมในป่า ผักการจองนี่ ใส่ ใส่เดียวกันกับเมื่อกี้เลย โอ้บ่แม่นดอกผมเห็นหนูแลนอยู่ในป่ากันจองเมื่อกี้ น่าจะเป็น นี่แหละเอาอยู่นี่สามมือ อ่ะ นี่แต้มที่สองผมเห็นแลนจิ๊ดิกจิ๊ดิกจิ๊ดิกเขาวงก็ดีกับเลย อ่ะมานครับอ่ะลุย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 ต่อ เรียบร้อยไปหนึ่งครับผมแต่ว่า น่าจะไม่ค่อยใหญ่ครับผม น่าจะไม่ค่อยใหญ่ แลนออมคางออมเอวอยู่ จัดไปครับผมจัดไปจัดไป
เอาให้
รอบใดครับ รอบยามบ่
ชอบเลยชอบ
รอบยามบ่
อ่า
อืม รอบยามครับรอบยาม โอ้รุ่น รุ่นถึก รุ่นไฟยิ่งเลย นี่นะหมาน ไฟได้ขวยเนาะ
อืม
ไฟได้ตืมกันอยู่ ครับผม ยามแล้วครับ สวยสวยสวยอ่ะมันมีกระเป๋าดิ
อืมโทษโทษ
ถือเอา ครับผมหมานแล้ว จัดไปครับผม รุ่นนี้รุ่นนี้ ได้การ เป็นได้
เฮ้ยตอกหมาน
สั้น สั้นจากนาที
สามสองโอ้โหวินาที
สองวิ สองวิ <laughs> จะสั้นสองวิป่ะ
อืม
<laughs> ข่อยว่าสั้นอยู่นี่เป็นประมาณ สามสิบนาทีครับผม ไอเพชรมาสั้นสองวิครับ ออกเลยครับผม ไอเพชรสั้นสองวิข่อยสั้น สามสิบนาทีแม่น มีมีมันมีอีกอยู่มันมีอีกอยู่ จัดไปครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บแต้มครับผมเดี๋ยวเอาเอาอีกมันมันมีหลายตัวครับผม ใส่ ถือป่ะ ถือป่ะ แก้วแก้วแก้ว ไหนไอ้ มานบ่มื้อนี่
หวานไม่หวานเลย
<laughs>
พานอีกแล้วครับ
บ่วงถือบ่
บวชมาถึง
ถือเยอะตัวหนึ่ง <laughs> บ่วงถือตัวหนึ่งอยู่ครับนี่
หุ่นหุ่นหุ่นใหญ่พวกเขาอ่ะ
อือเออ
อันนี้เนาะ
อือ ไป มื้อนี้อู้น้ำหมอกเปียกอ่อนยอดครับผม ยังไงไอ้ คือห้องออดออดอยู่ โอ้หมานบ่ไอ้หมานบ่ <laughs> นี่ฝีมือสั้นตอก นี่ฝีมือบ่วง <laughs> คือกินไก่ทับแท้ เปียกไปแล้วบ่วงเอ้ยตอกเขา โอ้ แน่
หางเข้าให้
<laughs> นี่ครับสั้นตอก อันนี้บ่วง <laughs> ขอทับขอทับครับผม กินไก่ไก่ทับนี่แหละหมานคือเก่าเลยครับผม เดี๋ยวเขาทับบัดนี้ก็สิเอาไปสั้นตอกนะครับยาวๆเลยบัดนี้ ยาวเลยบ่
ยาวไปไหน
ไปสั้นตอกติหรือสินอน สั้นตอกเนาะ
เออ
เออได้การ ครับ รอบนี้โอ้จังกึ่งครับหมาน
บอกดอกก็นั่นเสียก็เลยกลับมาเอาปืนไปไม่เลย
มันหมานครับผม อ่ะ นี่คือ รอบแรกครับหมาน จังกึ่ง
มันเหมือนมาหาหนูแล้วครับ มานอนแล้วครับเนี่ย <laughs> ต้องเบาใส่ต้องมา เออไปหาหนูตัวเองกินข้าวแล้วไปนอนไหม พลาดแล้วพลาดแล้ว
แล้วแล้ว บ่วงเป็นร้อยหนูน้อยบ่ได้จักตัว <laughs>